ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดขั้วเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับทำความสะอาดแป้นรองรับตัวนี้แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับคือ สายกาวนะครับหรือที่เราเรียกว่าสายดินนั่นแหละ พอใช้ไปนานๆนะครับสายไฟจะมีการเสื่อมค่าได้ จะมีความต้านทานมากไฟผ่านได้ไม่สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟเองหรือว่าสายกาวนะครับจุดข้อต่อขั้วสัมผัสทุกอย่างนะครับพอเก่าไปแล้วเกิดความต้านทานนะครับไฟไหลผ่านเดินผ่านไม่สะดวกนะครับ ทำให้ไฟที่เคยติดสว่างนะครับออกเป็นแดงๆหรือบางคันติดเป็น ไฟสูงไฟต่ำติดพร้อมกันนะครับ นี่จะมาแนะนำวิธีนะครับ เพิ่มกาวเข้าไปนะครับโดยการเพิ่มสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่นะครับที่เส้นสีเขียวเส้นกาว ต่อเข้ามา แล้วก็ มาลงที่ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ